เมื่อบัวขาวโชว์ไหว้ครูมวยไทย เป็นกีฬาสาธิตของโอลิมปิกฝรั่งเศส สองพันยี่สิบสี่ ดึงดูดแฟนๆกีฬามาที่นี่เพื่อชมมวยไทย ได้รับความสนใจจากต่างชาติเป็นจำนวนมาก เชื่อว่าอีกไม่นาน บรรจุในโอลิมปิกแน่นอน เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดและคอมเมนต์กันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า ที เอ็น เอส ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS Thailand Now ครับ ในช่วงนี้ครับเป็นช่วงของมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ครับ ที่จัดขึ้นที่ปารีสฝรั่งเศส ซึ่งทางบัวขาวบัญชาเมฆนะครับก็ได้มีการโชว์ไหว้ครู โปรโมทมวยไทยกลางปารีส สองพันยี่สิบสี่ ครับ วันแรกก็ทำเอาแฟนๆกีฬาต่างชาติครับให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และเจ้าตัวบอกว่าอยากจะเห็นกีฬามวยไทยบรรจุชิงชัยในโอลิมปิกในอีก สี่ ปีข้างหน้าด้วย สำหรับความเคลื่อนไหวครับในการจัดกิจกรรมกีฬามวยไทยที่ไปโชว์แข่งขันเสมือนจริงอย่างเช่นมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ปารีสนะครับ ซึ่งที่กรุงปารีสฝรั่งเศสนั้น ระหว่างวันที่ สามสิบ กรกฎาคมถึง แปด สิงหาคมครับ ภายใต้การผลักดันของสหพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติหรือ อิฟมา ครับ นำโดยดอกเตอร์ศักดิ์ชัยทัพสุวรรณ ประธานสหพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติ สเตฟานฟ็อกเลขาธิการ อิฟมา ผนึกกำลังคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติฝรั่งเศส และบัวขาวบัญชาเมฆครับ ยอดนักมวยไทยชื่อดังของโลกในวัย สี่สิบสอง ปี โดยได้มีการจัดกิจกรรมดังกล่าวครับ นอกจากการแข่งขันโชว์มวยไทยเสมือนจริงแล้ว ยังทำการโปรโมทมวยไทย การแสดงปี่กลองมวยไทย การไหว้ครู ตามศิลปะวัฒนธรรมมวยไทยที่ถูกต้องให้กับนักกีฬา เจ้าหน้าที่จากชาติต่างๆ ได้รับรู้ถึงศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นบันไดก้าวสำคัญครับ ที่จะสานต่อความฝันของคนไทยในการผลักดันให้กีฬามวยไทยนั้น ได้รับการบรรจุในการแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเกมครับ และเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองครับ เป็นวันเปิดกิจกรรมโชว์มวยไทยอย่างเป็นทางการที่คลับฟานกรุงปารีสฝรั่งเศส โดยในบรรยากาศเวทีมวยไทยครับเป็นไปอย่างคึกคืน แฟนๆกีฬาจากทั่วโลกครับร่วมชมการแสดงมวยไทยโบราณ พร้อมกับการปรบมือให้กับความยอดเยี่ยมของศิลปะแม่ไม้มวยไทย ขณะเดียวกันครับแฟนๆกีฬาต่างชาติ ต่างก็ตื่นเต้นกับการปรากฏตัวของบัวขาวบัญชาเมฆ เข้ามาถ่ายรูปคู่กับยอดนักมวยไทยกันอย่างหนาแน่นเลยครับ ทันทีที่บัวขาวบัญชาเมฆขึ้น แสดงโชว์ไหว้ครูครับก็ได้รับเสียงตะโกนเชียร์และปรบมือจากชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากครับหลังจากที่ทำการโชว์ไหว้ครูมวยไทยแล้ว ก็ได้มีความรู้สึกว่าตัวเองในมวยไทยนั้น มาต่อยที่โอลิมปิกเกมถึงตอนนี้ถือว่ามันสุดยอดในอาชีพแล้ว ตอนนี้ตนได้เป็นตัวแทนของนักมวยไทย หรือว่าเป็นตัวแทนของศิลปะประจำชาติไทย ที่ได้นำมาเผยแพร่ เรามาโชว์ในระดับที่สุดยอดของนักกีฬาอย่างโอลิมปิกแล้ว เป็นครั้งแรกของตัวเองที่ได้มายืนในบรรยากาศของโอลิมปิก และได้นำศิลปะของไทยมาโชว์ มันเป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยม ถ้าหากว่าในอนาคตมวยไทยนั้นได้บรรจุในการแข่งขันโอลิมปิกเกมอย่างแท้จริงแล้ว มันจะเป็นความภาคภูมิใจอย่างแท้จริง ที่ได้นำกีฬามวยไทยมาให้กับคนทั่วโลกได้ยอมรับ บัวขาวบัญชาเมฆกล่าวต่อว่า อีกบทบาทหนึ่งของตัวเองในการทำงานร่วมกับอิฟมาคือการได้เป็นทูตวัฒนธรรมมวยไทย ตนรู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจ ที่ได้นำศิลปะแม่ไม้มวยไทยไปโชว์ในทุกชาติได้รับรู้ แน่นอนว่าในฐานะที่เป็นนักกีฬามาด้วย ลุ้นอย่างมากที่อยากจะให้มวยไทย ได้รับการบรรจุชิงชัยในมหกรรมโอลิมปิกเกมจริงๆ ถ้าถึงวันนั้นจริง จะเป็นสิ่งที่ตัวเองนั้นภาคภูมิใจอย่างสูงที่สุด จากนั้นนะครับก็เข้าสู่การแข่งขันมวยไทย สิบ คู่ ภายใต้กติกาที่อิฟมารับรองครับ ซึ่งคู่ไฮไลท์ของแฟนมวยไทยก็คือรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมครับ โดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้ม สุพนัทเพชรรักษ์ ดวลกับโมดลิฟาดีน บินมัสดอร์ นักมวยไทยชื่อดังของมาเลเซียครับ ปรากฏว่ากินกันไม่ลงจริงๆ เสมอกันไป พร้อมกับได้รับเหรียญรางวัล และมาสคอตประจำการแข่งขันเป็นที่ระลึกด้วย ทั้งนี้ครับในวันที่ หก ที่ผ่านมานั้น เป็นการชกของนักกีฬาไทยนะครับที่ขึ้นสังเวียนอีกในรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิงครับ รวมถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคมนั้นจะมีพิธีลงนามแล้วก็โปรโมทมวยไทยที่โอลิมปิกเฮาส์ โดยมีเจ้าชาย อับดุลลาซิด บินเตอร์กี อัลไฟซอล ประธานสมาคมกีฬาสมานฉันท์อิสลาม ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกเปรู และประธานคณะกรรมการโอลิมปิกบาเลน เข้าร่วมลงนาม ต่อด้วยงานเลี้ยงกาล่าดินเนอร์สำหรับสมาชิกที่ร่วมงานครับ เอาละครับ แน่นอนครับว่าเรื่องนี้เป็นที่ถกเถียงกันอยู่แล้วนะครับสำหรับศิลปะการต่อสู้ของคนไทยที่จะมีประเทศใกล้เคียงเราเนี่ยแหละครับที่มักจะออกมาเคลมว่าศิลปะแม่ไม้มวยไทยนั้นมีต้นกำเนิดมาจากประเทศของเขา นั่นก็คือกัมพูชาครับ ซึ่งสิ่งนี้เขาก็ไม่นิ่งนอนใจอย่างแน่นอนครับ เพราะว่ากีฬามวยไทยนั้นได้สาธิตในโอลิมปิกครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์ของพวกเขาเหล่านี้กัน รวมไปถึงคอมเมนต์ของชาวไทยของเราเองด้วยครับ และคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านอาเซียน อย่างมุมมองแรกครับบอกว่า ไม่มีใครรู้จักกุนขแมร์เลย คอมเมนต์ต่อมาครับ แค่ไปโชว์อย่างเดียวหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูตลกดีนะ ก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นะครับว่า แม้ว่าปีนี้ฝรั่งเศสจะเชิญมวยไทยไปแสดงเป็นกีฬาสาธิต แต่แน่ๆจะร่วมในโอลิมปิกครั้งต่อไป คอมเมนต์ต่อมานะครับ กุนขแมร์ไม่มีสาธิตเหมือนกับมวยไทยบ้างหรอ มุมมองต่อมาครับทำไมถึงอยากให้มวยไทยบรรจุในโอลิมปิก มองไปข้างหน้ามวยไทยนั้นไปไกลกว่าโอลิมปิกแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นคอมเมนต์ของชาวไทยครับ บอกว่าเสน่ห์ของมวยไทยสู่เวทีโลก มวยไทยเป็นกีฬาของไทยที่ได้รวบรวมความภาคภูมิใจของชาวไทย และเป็นแหล่งที่มาของความภาคภูมิใจสำหรับประเทศไทย ในบทความนี้เราจะพูดถึงความนิยมและความน่าสนใจของมวยไทยที่ดึงดูดชาวต่างชาติได้อย่างมากมาย มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่น่าทึ่ง ด้วยเทคนิคที่สง่างาม ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันหรือการโจมตี ถือได้ว่าเป็นศิลปะรูปแบบหนึ่ง เนื่องจากความสวยงามของมัน ในมวยไทยสามารถใช้หมัด เตะ เข่าและศอกได้ อาวุธเหล่านี้อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บอย่างรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ อย่างเช่นการตีหัวคู่ต่อสู้ด้วยศอก ซึ่งอาจจะทำให้หมดสติหรือเสียชีวิตได้ หากถูกจุดของมัน และปัจจุบันมวยไทย ถือว่าเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ในสายตาของชาวโลก บัวขาวก็ถือว่าเป็นนักมวยไทยที่แข็งแกร่ง และทรงพลังที่สุดด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับ สุดยอดจริงๆ ไม่คิดว่าคนจะสนใจมวยไทยในต่างประเทศมากขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ แน่นอนว่ามวยไทยจะถูกบรรจุในโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นกำลังใจให้กับมวยไทยให้ได้บรรจุในโอลิมปิกอีก สี่ ปีข้างหน้าด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่มีในรายการแข่งขัน ไม่มีการเชิญจากฝรั่งเศส เป็นการสาธิตของตัวเองฟรีๆ และต้องจ่ายค่าสถานที่ตัวเองด้วย ประเทศไทยเอาอะไรคิด คอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับ ซึ่งไม่แปลกครับที่เขาจะมาคิดแบบนี้นะ เพราะว่ามันมันย่อมจะคิดแบบนี้ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามวยไทยนั้นก็เป็นที่นิยมไปทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งสิ่งที่มวยไทยทำนั้น เขาก็พยายามเคลมแล้วก็พยายามบอกว่ามวยไทยมาจากเขาอยู่แล้ว และสิ่งที่มวยไทยทำมันทำให้ชาวต่างชาติ ได้รู้จักและก็สนใจมวยไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งมวยไทยก็เป็นกีฬาที่ยอดนิยมที่ทั่วโลกเขารู้จักกันมากอยู่แล้ว ถ้าจะไปเปรียบเทียบกับกุนขแมร์แทบเปรียบเทียบไม่ได้เลย มวยไทยมีทั้งการแข่งมวยไทยระดับโลกนะครับ มวยไทยที่มีประเทศหลายๆชาตินะครับเข้ามาร่วมแข่งขันมวยไทยระดับโลก ชิงแชมป์โลกเลยที่ประเทศไทยครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับที่คนไทยเราภาคภูมิใจ และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆหน่วยงานทุกๆคนนะครับที่พยายามผลักดันให้มวยไทยนั้นไปบรรจุในโอลิมปิกนะครับ หวังว่าในอนาคตโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด ที่จะจัดขึ้นในอเมริกานะครับ ก็หวังว่าจะมีมวยไทยในหนึ่งกีฬาในโอลิมปิกนะครับ เอาละครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากการแปลคอมเมนต์และเรื่องราวดีๆแบบนี้ใน อี พี ใหม่ต่อไป สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ